กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF บอกแล้วนะครับว่าให้รัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกนะฉวยจังหวะนี้แหละครับที่เกิดทั้งโรคโควิดแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเป็นประวัติการณ์เนี่ยรีบลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจะได้ฟื้นเศรษฐกิจนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ไปต่อกับประเด็นที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยออกมาบอกนี่ข่าวนี้เล่าเข้ามาล่าสุดกันเลยนะฮะรายการเราเน้นแต่ข่าวที่แบบว่าขอให้อะไรที่เกิดขึ้นในนาทีนี้ที่เราคุยกันจะชั่วโมง2ชั่วโมงก็แล้วแต่เราคุยทันทีเราวิเคราะห์ทันทีเราพูดจาให้เข้าใจได้ทันทีและนั่นคือ IMF ครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF บอกแล้วนะครับว่าให้รัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกนะฉวยจังหวะนี้แหละครับที่เกิดทั้งโรคโควิดแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเป็นประวัติการณ์เนี่ยรีบลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจะได้ฟื้นเศรษฐกิจนะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เนี่ยนะครับได้มีการทำรายงานฉบับหนึ่งออกมาซึ่งเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลในการใช้มาตรการทางการคลัง ของรัฐบาล ในบรรดาประเทศที่เป็นสมาชิกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าณนาทีนี้เนี่ยรัฐบาลของทุกประเทศทั่วโลกควรจะอาศัยจังหวะตรงนี้โอกาสที่ดีตรงนี้ โอกาสที่ว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางทุกแห่งที่อยู่ในแต่ละประเทศนั้นต่ำเป็นประวัติการณ์หรือถ้าไม่ต่ำเป็นประวัติการณ์ก็ถือว่าต่ำสุดๆในรอบเป็นหลายทศวรรษ เพราะฉะนั้นต้นทุนต่ำ นะฮะ เมื่อต้นทุนต่ำก็มีค่าใช้จ่ายต่ำ ในการที่จะเมื่อเทียบกับช่วงที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงหรือช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัวการใช้จังหวะที่เอาดอกเบี้ยต่ำเป็นประวัติการณ์นี้ก็เพื่ออะไรครับ IMF บอกให้เอาจังหวะนี้ไปลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และข้อ2ไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเน้นไปที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดให้มากขึ้นเป็น2ปม2ประเด็นที่จะทำให้การฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจที่จะสู้กับภาวะของโรคระบาดโควิดซึ่งยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เนี่ยจะให้ผลตอบแทนในระยะยาวอย่างชนิดที่น่าภูมิใจนะครับใช้คำว่า impressive เลยนะฮะ รายงาน IMF เกี่ยวกับเรื่องการวิจัยนโยบายการคลังของรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาพูดชัดเลยนะฮะว่า อยากให้รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนสาธารณะที่เรียกว่า public investment ทีนี้การลงทุนสาธารณะของแต่ละรัฐบาลในแต่ละประเทศนี่ก็แตกต่างกันถูกไหมฮะแตกต่างไปทั้งหนึ่งสภาวะของเศรษฐกิจสถานะทางเศรษฐกิจด้วย ตลอดจนทุนต่างๆที่มีอยู่ด้วยตลอดจนเครื่องไม้เครื่องมือหรือสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดจนเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะมาตรฐานทางด้านของการเคลื่อนย้ายเงินทุนต่างๆแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับแล้วก็ความจำเป็นในการที่จะต้อง พัฒนาประเทศในส่วนของการลงทุนภาคสาธารณะ ทีนี้การลงทุนภาคสาธารณะที่ IMF พูดถึงว่าควรจะเร่งทำเนี่ยนะครับก็คือการลงทุนในระบบสาธารณสุขนะโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลนะครับ โครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับทางด้านของการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนซึ่งถ้าทำได้3ทางนี่นะครับมันจะให้ผลตอบแทนกลับคืนกับภาวะเศรษฐกิจในระยะกลางถึงยาวอย่างน้อยใน2ปีข้างหน้าก็จะเริ่มเห็นผลนะฮะ IMF ยังพูดต่อไปด้วยนะครับว่าเอาลองดู เช่นการลงทุนของ รัฐบาล กับโครงการอะไรสักอย่างที่เป็นสาธารณะเพียงแค่ 1% นะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยนะครับจะทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆเนี่ยอย่างน้อยก็จะมีเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 2.7% และยังเกิดการจ้างงานโดยตรงนะครับก็คือจ้างงานโดยจ้างคนมาทำงานเนี่ยนะยังเกิดการจ้างงานโดยตรงถึง7ล้านคน แม้แต่ในภาพรวมของการจ้างงานในภาพรวมก็จะมีตำแหน่งงานประมาณ 20-33 ล้านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจมหภาคในทางอ้อม เนี่ยแค่ลงทุนเท่านี้จะเกิดผลในขนาดนี้นะครับในไวเทอร์แกสพาร์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสายงานนโยบายการคลังของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เนี่ยนะครับได้บอกว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปดูนะ ต่อให้ไม่เกิดภาวะ COVID-19 ขึ้นมาเนี่ย10 กว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยการลงทุนทางด้านสาธารณะของภาครัฐบาลต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับมีน้อยมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับสะพานถนนหนทางนะครับในประเทศที่แม้แต่พัฒนาแล้วก็ยังต้องทำแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือความจำเป็นในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งโครงการน้ำสะอาดสุขอนามัยนะครับทั้งหมดเนี่ยมีความต้องการอย่างมากในประเทศกำลังพัฒนาด้วยนะครับ IMF เขาเลยแนะนำนะครับว่าควรจะทำตรงนี้นะครับจริงอยู่นะฮะ บางประเทศตอนนี้ใช้นโยบายในการคุมเข้มเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่แบบ กระดิกไม่ได้เลยเพราะกลัวหนี้เสียจะเพิ่มนะฮะแต่เรื่องนี้ IMF ก็แนะนำนะครับว่าควรจะตัดสินใจนะครับดำเนินมาตรการแบบผ่อนคลายค่อยเป็นค่อยไปกับภาคการเงินที่คุณกำลังคุมเข้มกันอยู่เพราะกลัวหนี้เสียจะขึ้นจากการที่โควิดทำให้รายได้และคนตกงานเยอะนะครับทีนี้พอปล่อยอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการพัฒนาในด้านอื่นๆควบคู่กันแม้จะใช้เวลามากก็ตามเช่นอะไรครับเช่นไปลงทุนเรื่องระบบสาธารณสุขสถาบันการศึกษาตึกที่อยู่อาศัยบ้านช่องที่ปลอดภัยการขนส่งเดินทางที่ปลอดภัยและโครงสร้างทางด้านพื้นฐานดิจิทัลด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าทำได้เชื่อเลยครับว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจและการขยายตัวของประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบจากโรค COVID-19 เนี่ยจะกลับมาในกรอบเวลาและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างชนิดที่เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับ